กรมธรรม์มรณะ วิบากกรรมของจิตที่รอคอยความสูญเสียเพื่อทรัพย์สิน ผู้เชี่ยวชาญด้านพระพุทธศาสนาและกฎแห่งกรรม เจริญพรสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาร่วมกันพิจารณาในหัวข้อธรรม ที่อาจจะฟังดูสะเทือนใจ และเสียดแทงความรู้สึกของใครหลายคน แต่เป็นความจริงที่ปรากฏขึ้นแล้วในสังคมปัจจุบัน ภายใต้หัวข้อ กรมธรรม์มรณะ วิบากกรรมของจิตที่รอคอยความสูญเสียเพื่อทรัพย์สิน อาตมาภาพขอตั้งคำถามเปิดเรื่อง เพื่อให้ท่านได้ลองพิจารณาดูว่า คุณเคยสงสัยหรือไม่ เพียงแค่ความคิดที่แวบเข้ามาในจิตใจ ความคิดที่อยากให้บิดามารดาจากไปเร็วๆ เพียงเพราะหวังในเงินประกันชีวิต หวังในมรดกที่ดินหรือทรัพย์สินเงินทอง เพื่อจะนำมาปลดเปลื้องหนี้สิน หรือสร้างความสุขสบายให้ตนเอง ความคิดเพียงเท่านี้ จัดว่าเป็นบาปหนักแค่ไหน และมันจะส่งผลต่อชะตาชีวิตในชาตินี้อย่างไร จำเป็นต้องรอให้ถึงชาติหน้าหรือไม่ จึงจะเห็นผล ในยุคปัจจุบันที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่า เป็นยุควัตถุนิยม สังคมถูกขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจ ปากท้องและหนี้สิน ความกดดันทางสังคมเหล่านี้ได้ค่อยๆ กัดเซาะรากฐานทางจิตวิญญาณของมนุษย์ทำให้คำว่า ความกตัญญูซึ่งเคยเป็นเครื่องหมายของคนดี เริ่มถูกบดบังด้วยตัวเลขในบัญชีธนาคาร เรามักจะได้ยินข่าวคราวความขัดแย้งในครอบครัว เรื่องการแย่งชิงมรดก หรือแม้กระทั่งโศกนาฏกรรม ที่ลูกหลานวางแผนทำร้ายบุพการี เพื่อหวังเงินประกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงเพราะความโหดร้ายทางกายภาพเท่านั้น แต่มันเริ่มต้นมาจากเชื้อโรคในใจที่เรียกว่า ความโลภหรือโลภะ เมื่อจิตถูกครอบงำด้วยความโลภ มันจะบดบังปัญญาทำให้มองไม่เห็นคุณค่าของผู้ให้กำเนิด แต่มองเห็นท่านเป็นเพียงมูลค่าของทรัพย์สิน สภาวะจิตเช่นนี้ ในทางอภิธรรมเรียกว่าเป็น อกุศลจิตที่ประกอบด้วยความเห็นผิด ทิฏฐิ จิตที่เฝ้ารอให้พ่อแม่จากไป เพื่อเอาเงินนั้น คือจิตที่มีความเร่าร้อน เป็นไฟที่เผาไหม้อยู่ตลอดเวลา ท่านไม่ต้องรอให้ตกนรกในชาติหน้า เพราะทันทีที่มีความคิดเช่นนี้ นรกได้เกิดขึ้นแล้วในใจของท่าน ความสงบสุขย่อมเหือดหายไป เหลือไว้แต่ความกระวนกระวายและความมืดบอด ในวันนี้เราจะมาไขคำตอบกันอย่างละเอียด ตามหลักพระพุทธศาสนา ว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนเรื่องนี้ไว้อย่างไร และผลกรรมของการเนรคุณทางใจนั้น รุนแรงเพียงใดในพระไตรปิฎก เพื่อให้เข้าใจถึงความหนักเบาของกรรม เราต้องทำความเข้าใจสถานะของพ่อแม่ในทางธรรมเสียก่อน ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าทรงยกย่องบิดามารดาไว้ในฐานะที่สูงส่งที่สุด โดยทรงเปรียบเปรยท่านไว้ในสี่สถานะสำคัญดังนี้ พระพรหมของบุตร พรหมาติมาตาปิตโร พ่อแม่เปรียบเสมือนพระพรหม เพราะท่านมีธรรมสี่ประการต่อลูกคือ เมตตา ปรารถนาให้ลูกเป็นสุข กรุณา สงสารเมื่อลูกเป็นทุกข์ มุทิตา ยินดีเมื่อลูกได้ดี และอุเบกขา วางใจเป็นกลางเมื่อลูกต้องรับผลกรรม หรือดูแลตัวเองได้ การที่ลูกคิดร้ายต่อผู้มีคุณธรรมระดับพรหมจึง เป็นการสร้างบาปมหันต์ บุรพเทวดา ปุพพเทวา ท่านเป็นเทวดาองค์แรกที่คอยปกปักรักษาเราก่อนเทวดาองค์ใดในโลก บุรพอาจารย์ บุพพาจริยา ท่านเป็นครูคนแรกที่สอนให้เรารู้จักคำว่ากิน นั่ง เดิน พูด ก่อนโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยใด ๆ อาหุเนยยะบุคคล อาหุเนยโย ข้อนี้สำคัญมาก ท่านเปรียบเสมือนพระอรหันต์ในบ้าน เป็นเนื้อนาบุญที่ลูกควรสักการะบูชา ความคิดที่เปื้อน หลายท่านอาจแย้งว่า ฉันยังไม่ได้ลงมือทำ แค่คิดเฉยๆ จะบาปด้วยหรือ ในหลักอกุศลกรรมบท10พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงกรรมทางใจ คือมโนกรรม ไว้3ประการคือ 1. อภิชฌา ความโลภอยากได้ของผู้อื่น 2. พยาบาท ความปองร้าย คิดทำลาย 3. มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรม การเฝ้ารอให้พ่อแม่จากไป เพื่อหวังเงินประกันหรือมรดก เป็นการผสมผสานระหว่าง อภิชฌา คืออยากได้เงิน และพยาบาท คืออยากให้ท่านจากไปหรือหายไป แม้จะยังไม่ถึงขั้นลงมือทำร้าย หรือปิตุฆาต มาตุฆาต ซึ่งเป็นอนันตริยกรรม แต่จิตที่สะสมเจตนาชักหักกระดูกผู้มีพระคุณ ย่อมหมักหมมเป็นอาสวะกิเลสที่หนาแน่น วสลสูตร และมงคลชีวิต ในมงคลชีวิต 38 ประการข้อที่ 11 พระพุทธองค์ตรัสว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานัง หรือการบำรงบิดามารดา เป็นมงคลอันสูงสุด เป็นเหตุแห่งความเจริญก้าวหน้า ในทางตรงกันข้าม ในวสลสูตร พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงลักษณะของคนถึก หรือคนเลวว่า ผู้ใดเลี้ยงชีวิตอยู่โดยชอบ มั่งมีทรัพย์สิน แต่ไม่เลี้ยงดูมารดาบิดาผู้แก่เฒ่า ชราภาพ พึงรู้ว่าผู้นั้นเป็นคนเลว ขนาดคนที่มีเงินแต่ไม่เลี้ยงดู ยังจัดว่าเป็นคนเลว แล้วนับประสาอะไรกับลูกที่ จ้องจะเอาชีวิต หรือรอความจากไปของพ่อแม่ เพื่อแลกกับเงิน ย่อมเป็นบาปที่หนักหนาสาหัสยิ่งกว่า เป็นการตัดรอนบุญกุศลของตนเองอย่างสิ้นเชิง เปรียบเสมือนการตัดรากแก้วของต้นไม้ แล้วหวังว่าต้นไม้นั้นจะออกดอกออกผลเจริญงอกงาม ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น อาตมาภาพขอยกตัวอย่างเรื่องราวในพระไตรปิฎกที่สะท้อนผลกรรมของการล่วงเกินบิดามารดา ซึ่งเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้เป็นอย่างดี เรื่องที่ 1 มิตตวินทุกะ บุรุษผู้ถูกกงจักรพัดผ่าศีรษะ ในมิตตวินทุกะชาดก มีชายหนุ่มชื่อ มิตตวินทุกะ เขาเป็นคนดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังคำสอนของแม่ วันหนึ่ง เขาต้องการจะออกทะเลไปค้าขายกับเรือสำเภา แต่มารดารู้สึกสังหรณ์ใจ และเป็นห่วงสวัสดิภาพของลูก จึงได้เข้าไปห้ามปราม ขวางประตูไว้ และกอดขาของลูกชาย เพื่ออ้อนวอนไม่ให้ไป ด้วยความโกรธ โทสะ และความหลงผิด มิตตวินทุกะจึงผลักมารดาจนล้มลง แล้วเดินข้ามแม่ไปขึ้นเรือ บางตำราระบุว่าเขาถีบมารดา กรรมหนักนี้ส่งผลทันที เมื่อเรือออกสู่ทะเล เรือกลับหยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหว ลูกเรือจึงจับสลากหาคนกาลกินี และสลากก็ตกที่มิตตวินทุกะถึง3 ครั้ง เขาจึงถูกลอยแพ มิตตวินโดกะลอยคอไปเจอเกาะต่างๆ ได้เสวยสุขกับนางเปรตที่มีรูปร่างงดงาม ผลจากบุญเล็กน้อยที่เคยทำ แต่สุดท้ายกรรมชั่วก็นำพาเขาไปสู่อุสธนรก เขาเห็นสัตว์นรกตนหนึ่งกำลังทนทุกข์ทรมาน มีกงจักรเหล็กหมุนคว้านศีรษะ สาดกระเซ็น แต่ด้วยอำนาจกรรมบังตาหรือวิปลาสเขาจึงมองเห็นกงจักรนั้นเป็นดอกบัวที่งดงามหมุนอยู่บนหัว และเห็นที่ไหลนองเป็นสังวานทับทิม เขาจึงเอ่ยปากขอดอกบัวนั้นจากสัตว์นรก สัตว์นรกตนนั้นซึ่งหมดเวรพอดี จึงโอนกงจักรไปใส่หัวมิตรมินดุกะ ทันทีที่กงจักรสัมผัสศีรษะ ภาพลวงตาก็หายไป กลายเป็นความเจ็บปวดแสนสาหัส กงจักรเหล็กหมุนบดขยี้กะโหลกศีรษะของเขา พระโพธิสัตว์ซึ่งเสวยพระชาติเป็นรุกขเทวดา ได้กล่าวสอนว่า เพราะท่านกระทำความผิดต่อมารดา เบียดเบียนมารดา ผลแห่งกรรมนั้นจึงตามทันท่าน กงจักรนี้จะหมุนอยู่บนศีรษะท่านตราบนานเท่านาน นี่คือตัวอย่างของการเบียดเบียนทางกาย แต่ในกรณีของการเฝ้ารอความจากไป เพื่อเอาทรัพย์สิน แม้กงจักรจะยังไม่หมุนบนศีรษะทางกายภาพ แต่กงจักรแห่งความกังวล ความร้อนรน และความล้มเหลวในชีวิต ย่อมหมุนคว้านจิตใจของผู้นั้นอยู่ตลอดเวลา เรื่องที่2 เปรตปากเน่าและเปรตกินเสลด ในเปตวัตถุมีเรื่องราวมากมายของลูกที่อกตัญญู บางคนว่าพ่อแม่ ลักขโมยของสงฆ์หรือตระหนี่ไม่ให้ทานแก่พ่อแม่ เมื่อจากไปต้องเกิดเป็นเปรตที่มีปากเล็กเท่ารูเข็ม กินอาหารไม่ได้ หรือบางตนมีปากเน่าเหม็น มีหนอนชัย เพราะวจีกรรมที่เคยว่าร้าย หรือมโนกรรมที่คิดร้าย ลูกที่รอคอยมรดกด้วยจิตที่ขาดเมตตา ย่อมสร้างภพภูมิของเปรต ผู้หิวโหยไว้รอท่า เปรตคือผู้ที่มีความอยากหรือตัณหาไม่สิ้นสุด หิวโหยตลอดเวลา เหมือนจิตของคนที่โลภมรดก ต่อให้ได้เงินมา เงินนั้นก็จะร้อนดั่งไฟ ไม่สามารถสร้างความสุขที่แท้จริงได้ และมักจะวิบัติไปด้วยเหตุต่างๆ เช่น ถูกโกง เจ็บป่วย หรืออุบัติเหตุ เพราะเป็นทรัพย์ที่ได้มาด้วยจิตที่เป็นอกุศล 1. เปลี่ยนมุมมองจากผู้รอรับเป็นผู้ให้ ให้ท่านลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า พ่อแม่ไม่ใช่ตู้ ATM เคลื่อนที่ หรือกรมธรรม์ที่มีชีวิต แต่ท่านคือนาบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบ้าน การดูแลพ่อแม่ในยามแก่เฒ่า เช็ดอุจจาระ ปัสสาวะ ป้อนข้าวป้อนน้ำ อานิสงส์นี้เท่ากับการอุปถากพระอรหันต์ ทรัพย์สินที่ท่านจะได้รับจากการทำดีนี้ ไม่ใช่ตัวเงิน แต่เป็นอริยทรัพย์และความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติที่ผู้กตัญญูมักจะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ 2. แยกแยะระหว่างการวางแผนกับความโลภ การทำประกันชีวิตให้พ่อแม่เพื่อรองรับความเสี่ยงเป็นเรื่องที่ดี และควรกระทำ เป็นความไม่ประมาท แต่ต้องเช็คที่เจตนาหรือ intention ถ้าทำเพราะรักและห่วงใย ถ้าท่านเป็นอะไรไป เราจะมีเงินมาจัดงานศพให้สมเกียรติ หรือดูแลคนข้างหลังไม่ให้ลำบาก นี่คือกุศลจิต ถ้าทำเพราะอยากรวย เมื่อไหร่ท่านจะจากไป จะได้เอาเงินล้านไปซื้อรถไปเที่ยว นี่คืออกุศลจิต หรือโลภะบวกพยาบาท ขอให้ท่านสำรวจใจตัวเองให้ดี และรีบเปลี่ยนเจตนาเสียตั้งแต่วันนี้ พิธีกรรมขอขมา หรืออโหสิกรรม หากเคยเผลอคิดร้าย เคยพูดไม่ดี หรือเคยแสดงกิริยาไม่เคารพ ให้หาดอกไม้ ธูปเทียน แพรขมา เข้าไปกราบเท้าท่าน ขออโหสิกรรม ล้างเท้าให้ท่าน การขอขมาจะช่วยปลดสลักในใจของเรา ทำให้ความรู้สึกผิดเบาบางลง และเป็นการเปิดทางสว่างให้ชีวิต 4. สร้างฐานะด้วยสัมมาอาชีวะ จงภูมิใจในเงินที่หามาได้ด้วยเหงื่อแรงงานและสติปัญญาของตนเอง อย่าหวังพึ่งลาภลอยจากการสูญเสีย Windfall from death เงินมรดกหรือเงินประกัน คือเงินร้อนที่แลกมาด้วยชีวิตของคนที่เรารัก จงใช้มันเป็นทางผ่านเพื่อทำบุญอุทิศให้ท่าน หรือใช้เพื่อความจำเป็นสูงสุด ไม่ใช่เพื่อความฟุ้งเฟ้อ ท่านสาธุชนทั้งหลาย กรมธรรม์มรณะที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่กระดาษสัญญาที่เราทำกับบริษัทประกัน แต่คือกรรมที่เราทำสัญญาไว้กับพญามัจจุราชด้วยจิตที่อกตัญญู โปรดจำไว้ว่า ลมหายใจของพ่อแม่คือลมหายใจของลูก ตราบใดที่ท่านยังอยู่ ท่านคือร่มโพร่มไทรที่คอยกันแดดกันฝนแห่งมรสุมชีวิตให้เรา วันใดที่ร่มไม้นี้โค่นลง ต่อให้ท่านมีเงินทองกองเท่าภูเขามาวางตรงหน้า ท่านก็จะพบว่า แดดนั้นร้อนแรงเพียงใดเมื่อไม่มีร่มเงาของผู้บังเกิดเกล้า มรดกที่ล้ำค่าที่สุดที่พ่อแม่มอบให้เรา ไม่ใช่ที่ดิน ไม่ใช่เงินสด แต่คือร่างกายและจิตวิญญาณที่เราใช้อยู่ในขณะนี้ จงใช้ร่างกายนี้ทำความดีตอบแทนคุณท่าน ในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ให้ท่านได้ชื่นใจ ได้อิ่มเอิบใจ ข้าวหนึ่งคำ น้ำหนึ่งแก้ว ที่ท่านป้อนให้พ่อแม่ด้วยมือของท่านเองในวันนี้ มีค่ามากกว่าอาหารทิพย์ที่ท่านจะเคาะโลงเรียกให้ท่านกินในวันที่สายไป ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีปัญญา ตื่นรู้จากความโลภและก้าวเดินบนเส้นทางแห่งความกตัญญู เพราะความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี และเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ขอเจริญพร ท่านผู้มีเกียรติและสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน แม้บทสรุปเบื้องต้นได้กล่าวถึงแนวทางแก้ไขไปแล้ว แต่ทว่ารากเหง้าของปัญหานี้ยังลึกเกินกว่าที่เราจะมองข้ามไปได้ เพียงแค่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมภายนอกอาจยังไม่เพียงพอ หากเราไม่ถอนโคนแห่งมิจฉาทิฏฐิ หรือความเห็นผิดที่ฝังอยู่ในจิตวิญญาณให้สิ้นซาก อาตมภาพขอชวนท่านทั้งหลายดำดิ่งลงไปพิจารณาถึง มโนกรรม หรือการกระทำทางใจ ซึ่งเป็นประธานของกรรมทั้งปวง ในทางพุทธศาสนา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า มโนปุพพังกมาธัมมา มโนเศรษฐา มโนมยา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธาน สำเร็จแล้วด้วยใจ การที่ลูกหลานคนใดก็ตาม เฝ้านับวันรอให้บุพการีสิ้นลม เพื่อหวังจะครอบครองเงินประกันหรือมรดก แม้ท่านจะยังไม่ได้ลงมือทำร้ายแกงกันด้วย แต่ในทางปรมัตถธรรม หรือความจริงแท้แห่งจิต ท่านได้กลายเป็นฆาตกรทางใจไปเสียแล้ว ลองจินตนาการดูเถิด ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นพ่อแม่ยังหายใจอยู่ แล้วในใจลึกๆ เกิดความผิดหวัง เกิดความคิดว่า เมื่อไหร่จะไปเสียที จะได้เอาเงินมาใช้หนี้ จิตดวงนั้นได้ส่งคลื่นพลังงานด้านลบ พุ่งตรงไปยังผู้ให้กำเนิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เปรียบเสมือนท่านกำลังถือมีดที่มองไม่เห็น กรีดเฉือนลงไปที่สายใยแห่งชีวิต วันละนิดวันละหน่อย
นี่คือวิบากกรรมที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เพราะทุกขณะจิตที่ท่านคิดชักหักกระดูกผู้มีพระคุณ ท่านกำลังสร้างนรกในใจหรือมนุษย์นิรยะให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ไฟแห่งความโลภเผาผลาญความสงบเย็น ไฟแห่งความพยาบาท เผาผลาญความเมตตา ไฟแห่งความหลง เผาผลาญสติปัญญา ท่านจะกลายเป็นคนที่มีใบหน้าหมองคล้ำ แววตาแข็งกระด้าง รัศมีตายหม่นหมอง เพราะไฟเหล่านี้มันเผาจากข้างในออกมาข้างนอก ต่อให้ได้เงินก้อนโตมาจริงๆ เงินนั้นก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงที่โหมกระหน่ำให้ชีวิตร้อนรุ่มยิ่งกว่าเดิม กินไม่ได้ นอนไม่หลับระแวงภัย และหาความสุขสงบไม่ได้เลยตลอดชีวิต ในหลักกรรมหนัก หรืออนันตริยกรรม5นั้น การทำร้ายบิดามารดา ถือเป็นกรรมหนักที่สุด ห้ามสวรรค์ ห้ามมรรคผลนิพพาน แม้เราจะไม่ได้ลงมือทำร้ายทางกาย แต่การชักให้จากไป ด้วยจิตที่มุ่งร้าย เพราะเห็นแก่ทรัพย์ก็เฉียดใกล้ขอบเหวแห่งนรกอเวจีอย่างน่าใจหาย ท่านสาธุชนลองพิจารณาเปรียบเทียบดู ในธรรมชาติมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เฝ้ารอความจากไปของผู้อื่นเพื่อเป็นอาหาร นั่นคือ แร้ง หรือนกตะกลุ่ม สัตว์เหล่านี้จะไม่ล่า ไม่สร้าง ไม่ทำมาหากินด้วยความสามารถ แต่จะบินวนเวียน เฝ้ามองดูสัตว์อื่นที่กำลังป่วย กำลังจะจากไป ด้วยสายตาที่จดจ่อรอคอยเนื้อเน่าเปื่อยเป็นอาหาร มนุษย์เราเป็นสัตว์ประเสริฐ หรือมนุษย์แปลว่า ผู้มีใจสูง หากเราลดตัวลงไปเฝ้ารอความจากไปของพ่อแม่เพื่อกินมรดก เรากำลังลดสถานะของจิตวิญญาณจากมนุษย์ ลงไปสู่ภูมิของเดรัจฉานประเภทกินซาก โดยไม่รู้ตัว ศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชาย ลูกผู้หญิง ที่ควรจะยืนหยัดด้วยลำแข้ง สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน จะสูญสลายไปทันทีที่เราเอาชีวิตของพ่อแม่มาเป็นหลักประกันความมั่งคั่ง ลูกที่แท้จริง ต้องเป็นดั่งราชสีห์ที่ออกล่าหาเลี้ยงดูฝูงและครอบครัวด้วยความสง่างาม ไม่ใช่รอคอยเศษซากแห่งความสูญเสีย ทรัพย์ที่ได้มาจากน้ำตาของพ่อแม่ คือยาพิษที่เคลือบน้ำตาล ทรัพย์ที่ได้มาจากความจากไปของพ่อแม่ คือถ่านไฟที่ดูเหมือนทองคำ ใครหลงหยิบฉวยเอามาใส่กระเป๋า ก็เท่ากับเผากระเป๋า และเผาเรือนตัวเองให้วอดวาย ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย ตระหนักรู้เถิดว่ากรมธรรม์มรณะที่ท่านหวังผลนั้น แท้จริงแล้วคือสัญญาทาสที่จะผูกมัดท่านไว้กับความรู้สึกผิดบาปไปชั่วกัปชั่วกัลปาน พระพุทธองค์ทรงจำแนกความเป็นทายาทหรือผู้รับมรดกไว้สองประเภทใหญ่ๆ ในธรรมทายาทสูตร ซึ่งเราควรนำมาพินิจพิจารณาอย่างยิ่งในบริบทนี้ 1. อามิสทายาทหรือทายาทแห่งสิ่งของ คือผู้ที่มุ่งหวังแต่ทรัพย์สิน เงินทอง ที่ดิน บ้านช่องจากบิดามารดาหรือครูบาอาจารย์ 2. ธรรมทายาทหรือทายาทแห่งธรรม คือผู้ที่รับเอาคุณงามความดี ปัญญา และหลักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องไปสืบต่อ ในสังคมปัจจุบัน เราเห็นข่าวพี่น้องทำร้ายกันแย่งมรดก ลูกฟ้องพ่อแม่เพื่อชิงที่ดิน หรือการทำประกันอาชญากรรมอำพราง สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการเป็นอามิสทายาทที่มืดบอด การเป็นอามิสทายาทนั้นมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะทรัพย์ภายนอกเป็นของไม่เที่ยง เป็นของสาธารณะแก่โจร ไฟ น้ำ และพระราชา หรือกฎหมาย แต่มรดกที่ล้ำค่ากว่านั้น ที่พ่อแม่ได้มอบให้เราแล้วตั้งแต่วันแรก และเรามักมองข้ามไป คือต้นทุนชีวิต
ร่างกาย อวัยวะครบ 32 ประการ ที่เราใช้ทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้ นี่คือเครื่องจักรทางชีวภาพที่ประเมินค่าไม่ได้ ท่านสร้างให้เราจากและเนื้อของท่านเอง โอกาส ท่านประคับประคอง เลี้ยงดู ส่งเสียให้มีการศึกษา ให้มีปัญญาติดตัว หากเรายังเรียกร้องเงินทองจากท่านอีก ทั้งที่ท่านให้เครื่องมือสร้างเงิน คือร่างกายและสมองมาแล้ว ย่อมแสดงถึงความล้มเหลวของการใช้ชีวิตของเราเอง จงถามตัวเองว่า เราจะเป็นลูกประเภทไหน อวชาตบุตร ลูกที่ต่ำกว่าพ่อแม่ ทำลายวงตระกูล ผลาญสมบัติ รอคอยมรดก อนุชาตบุตร ลูกที่เสมอด้วยพ่อแม่ รักษาทรัพย์เดิมไว้ได้ ดำรงวงตระกูล อภิชาตบุตร ลูกที่สูงกว่าพ่อแม่ สร้างทรัพย์ใหม่ได้เอง เชิดชูวงตระกูล และนำพาพ่อแม่เข้าสู่ทางธรรม การรอคอยเงินประกันคือวิถีของอวชาตบุตรโดยแท้ แต่การลุกขึ้นมาสร้างฐานะ ดูแลท่านยามเจ็บไข้ จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ท่าน นั่นคือวิถีของอภิชาตบุตรผู้เจริญ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนในเชิงเหตุและผล ขอให้มองในมุมของพลังงานและจิตวิทยา ทำไมคนที่หวังเงินจากความจากไปของพ่อแม่มักจะไม่เจริญ นี่ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นนกลไกธรรมชาติ 1. จิตที่ขาดแคลน scarcity mindset การรอเงินจากคนอื่น สะท้อนว่าจิตลึกๆ เชื่อว่า ฉันไม่มีความสามารถพอที่จะหาเองได้ จิตใต้สำนึกจึงสั่งการให้ตัวเองเป็นคนอ่อนแอ ขี้เกียจ และขาดความคิดสร้างสรรค์ เมื่อจิตบันทึกความล้มเหลวไว้เช่นนี้ ก็ยากที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน 2. แรงสั่นสะเทือนแห่งความอกตัญญู ความกตัญญูคือคลื่นพลังงานที่สูงและสว่าง ดึงดูดมิตรแท้และโอกาสดีๆ ความอกตัญญูคือคลื่นพลังงานที่ต่ำและมืด ดึงดูดคนพาล การถูกหักหลัง และความอับโชค เมื่อท่านส่งคลื่นความปรารถนาร้ายใส่พ่อแม่ ผู้เป็นพระอรหันต์ของบ้าน ท่านได้สร้างกำแพงกรรมที่หนาทึบ ปิดกั้นทางไหลของโภคทรัพย์ที่บริสุทธิ์ 3. แบบอย่างที่ส่งต่อ Karma Heredity ลูกหลานของท่านกำลังมองดูท่านอยู่ หากท่านปฏิบัติกับพ่อแม่ของท่านเหมือนเหยื่อหรือแหล่งเงินทุน จงเตรียมใจไว้เถิดว่า ในวันที่ท่านแก่เฒ่า ลูกหลานของท่านก็จะมองท่านด้วยสายตาแบบเดียวกัน เขาจะรอคอยวันที่ท่านสิ้นลมเพื่อแบ่งสมบัติเช่นกัน นี่คือกลกรรมกงเวียนที่หมุนวนไม่จบสิ้น เว้นแต่ท่านจะหยุดมันเสียในชาตินี้ แล้วทางออกที่แท้จริงคืออะไร หากท่านได้ทำประกันไว้แล้ว หรือมีความคิดเช่นนั้นเกิดขึ้น จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตอย่างไรให้เป็นกุศล นอกเหนือจากการปรับเจตนาที่ได้กล่าวไปแล้ว ขอให้ท่านมุ่งเน้นการชดใช้หนี้ศักดิ์สิทธิ์ ในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสว่าหนี้บุญคุณของพ่อแม่นั้นท่วมท้นมหาศาล ต่อให้ท่านแบกพ่อไว้บ่าขวา แบกแม่ไว้บ่าซ้าย ป้อนข้าวป้อนน้ำ ขับถ่ายบนบ่านั้นตลอด100 ปี ก็ยังชื่อว่าตอบแทนไม่หมด การตอบแทนที่คุ้มค่าและหมดหนี้กันได้อย่างแท้จริงมีเพียงทางเดียว คือการยกระดับจิตวิญญาณของท่าน 1. หากท่านไม่มีศรัทธา จงชักชวนให้ท่านมีศรัทธาในพระรัตนตรัย ในความดีงาม 2. หากท่านไม่มีศีล จงชักชวนให้ท่านรักษาศีล ละเว้นความชั่ว 3. หากท่านตระหนี่ จงชักชวนให้ท่านรู้จักการให้ทาน สละออก เพื่อชำระใจ 4. หากท่านไม่มีปัญญา จงชักชวนให้ท่านเจริญภาวนา เข้าใจความจริงของชีวิต
หากท่านเปลี่ยนเป้าหมายจากการรอเงินจากศพท่านมาเป็นลงทุนสร้างบุญให้ท่าน เช่น แทนที่จะเอาเงินเบี้ยประกันไปหวังผลตอนจากไป สู้เอาเงินส่วนนั้นมาพาพ่อแม่ไปทำบุญ ไปปฏิบัติธรรม ไปเที่ยวพักผ่อน หรือซื้ออาหารดีๆ ให้ท่านกิน ในขณะที่ลิ้นยังรับรสได้ ไม่ดีกว่าหรือ นี่คือการเปลี่ยนทุนมรณะ ให้เป็นทุนชีวิต เปลี่ยนเงินประกัน ให้เป็นเครื่องประกันความสุขในปัจจุบันขณะ ท่านสาธุชนผู้เจริญ เวลาเป็นสิ่งเดียวที่ทำร้ายได้โดยไม่ผิดกฎหมาย และเวลาก็กำลังกัดกินชีวิตของพ่อแม่เราไปทุกวินาที อย่าให้ความโลภมาบังตา จนมองไม่เห็นวาระสุดท้ายที่กำลังคืบคลานเข้ามา อย่ารอให้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของท่านสิ้นสุดลง แล้วค่อยมาร้องไห้โหยหาหน้าโลงศพ พร้อมกับเช็คเงินสดในมือที่แลกมาด้วยความสูญเสีย
เงินล้านที่ได้มาจากการจากไปของพ่อแม่ อาจซื้อบ้านหลังใหญ่ได้ แต่ซื้อคำว่ารักจากปากท่านไม่ได้อีกแล้ว ซื้อรถหรูได้ แต่ขับพาโลงศพไปเที่ยวไม่ได้ ซื้ออาหารเหลาได้ แต่ตักป้อนวิญญาณไม่ได้ จงตื่นรู้เถิด จงมองหน้าพ่อแม่ของท่านในวันนี้ด้วยสายตาใหม่ สายตาแห่งความเทิดทูนบูชา จงกอดท่านในขณะที่กายท่านยังอุ่น จงบอกรักท่านในขณะที่หูท่านยังได้ยิน และจงดูแลท่านอย่างดีที่สุด สมกับที่ท่านเป็นพระพรหมผู้สร้างโลกใบนี้แก่เรา ทรัพย์สินเงินทองพึงหาได้ด้วยปัญญาและความเพียรของตนเอง นั่นคือความภาคภูมิใจสูงสุด ส่วนพ่อแม่นั้นไซร้คือเนื้อนาบุญที่ประเสริฐสุดที่จะอำนวยพรให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองอย่างน่าอัศจรรย์ โดยไม่ต้องพึ่งพากรมธรรม์ฉบับใดๆ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลเจตนาที่ท่านทั้งหลายได้กลับตัวกลับใจ เป็นลูกกตัญญูรู้คุณ จงดลบันดาลให้ท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา ด้วยสัมมาอาชีวะ เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระศาสนา และดูแลบิดามารดาให้มีความสุขตราบนานเท่านาน ขอให้ท่านเป็นผู้วงตาเห็นธรรม นำพาชีวิตไปสู่แสงสว่าง และเป็นอภิชาตบุตรที่โลกต้องจารึก ขอน้อมนำธรรมะสวัสดี เจริญพร